ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่เข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็น มีดของครูบาอาจารย์นะครับนะไม่ว่าจะเป็น ประเภท เครื่องรางนะครับนะต่างๆนะ ก็ ผมได้นำเอามาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะครับนะ ที่สำคัญนั้น ที่ท่านเห็นในหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็น มีดด้ามไม้ฝักไม้ของ หลวงพ่อเดิมบ้างนะครับนะของหลวงพ่อลุงบ้างนะ ก็มาวางสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนให้ท่านได้รับชมนะ แต่สำหรับวันนี้นะครับก็จะนำเอาเป็น มีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ของหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนะ มาให้ท่านได้รับชมนะครับนะเป็นมีดด้ามไม้ชายธงนะ ที่มี มนต์เสน่ห์มีความเข้มขลังนะครับเรียกว่าเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเอาละนะครับก็ หลักๆในการที่ผมได้เข้ามาพบปะได้เข้ามา พูดคุยได้เข้ามาทักทายนะครับกับแฟนคลับทุกๆท่านก็ วัตถุประสงค์จริงๆก็อยากจะนำเอาเกี่ยวกับ วัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางต่างๆของครูบาอาจารย์นะครับนะ มาให้ท่านได้รับชมนะโดยเพราะวันนี้ก็จะเป็น ได้หยิบเอามีดหมอหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลมาให้ท่านได้รับชมเดี๋ยวขออนุญาตก็ หยิบขึ้นมาให้ท่านได้รับชมเลยดีกว่านะครับนะเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะ เป็น มีดด้ามไม้ชายธงที่ ของหลวงพ่อลุ่งนะครับท่านได้สร้างไว้นะเป็นมีดยุคกลางของท่านนะครับนะ ช่วง กลางๆของชีวิตของท่านว่ากันง่ายนะ นี่นะครับเป็น ด้าม ไม้ฝักไม้นะครับเป็นด้ามไม้ฝักไม้ที่รัดหวายด้วย เขาเรียกว่า เก่าจนไม่รู้ว่าเรียกว่าจะเก่ายังไงนะครับนะ เห็นหวายก็แทบจะขนาดหวายก็แทบจะผุนะ นี่นะครับมีความเก่านะ หลักๆเลยนะครับในการที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับก็ ผมแนะนำให้เน้นดูความเป็นเขาเรียกว่า ความเก่านะครับนะ สามองค์ประกอบใหญ่ๆก็คือในเรื่องของความเก่านี่ถือว่าเป็นข้อที่1เลยนะครับนะส่วนที่2นั้น ก็ให้เน้นไปดูในเรื่องของความเป็นธรรมชาตินะครับนะ นี่นะ ไม้ฝักอะไรต่างๆก็เก่าแบบธรรมชาตินะเก่าแบบ ดูง่ายๆสบายๆตาว่ากันง่ายนะ นี่นะครับนะเป็นฝักไม้รัดด้วยหวายนะครับนะแม้จะเป็นหวายนะ ก็ มาให้ท่านได้รับชมวันนี้นะครับนะ เอาล่ะพอเราดูในส่วนของภายนอกนะครับนะไปแล้วก็ อยากให้ท่านเข้าไปดูในส่วนของภายในนะ เป็น นะครับนะลองไล่ดูให้ ครบถ้วนนะครับนะความสมบูรณ์ในเรื่องของ มีดแต่ละเล่มนะครับนะ ก็อย่างที่ได้เรียนไปนะครับแทบจะทุกคลิปเลยว่ามีดทุกเล่มนั้นก็ล้วนแต่ว่าได้ผ่านการคัดกรองนะครับนะ ได้เลือกมา เก็บไว้เป็นอย่างดีนะครับนะ มีดทุกเล่มนะครับที่ผมได้เช่าบูชามานั้น เป็นมีดที่ มีความสมบูรณ์นะครับนะ ไม่โยกคอนนะ นี่นะครับก็มาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้เห็นนะครับนะทุกส่วน มีความสมบูรณ์ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็8 ถึง 90% นะครับ 70-80% ว่ากันง่ายนะครับนะ ก็ไม่ถึงกับ 90 นะครับ100ก็เนื่องจากว่ามีดได้ ทุกเล่มก็ล้วนได้ผ่านการใช้งานนะครับนะมา เป็นเวลาก็ ยาวนานนะครับนะก็ตามกาลเวลานะขออนุญาตซูมนะครับให้ท่านเห็น หวายชัดๆนะครับนะ นี่ก็ หลักๆในการทำคลิปนะครับผมจะเน้นซูมให้ท่านได้ดูนะ ให้ท่านได้ดูในเรื่องของ ความเก่าและก็ความเป็นธรรมชาตินะครับนะของ มีดทุกเล่มนะ นี่นะครับนะพอชักใบออกมานะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับนะเป็นการตอกลายนะ ตอกลายเสมาใบโพนะครับนะ ตอกลายเสมาใบโพ เต็มใบนะ นี่นะครับนะเสมาใบโพเต็มใบนะ ก็ เอามาให้ได้ดูให้ท่านได้เห็นนะครับนะพยายามจะซูมให้ท่านได้ ดูรายละเอียดนะครับนะ ที่อยู่บนใบมีดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคราบไคลนะความเก่า นะก็จะ ได้เห็นชัดๆว่ากันง่ายนะครับนี่นะ ก็นะครับนะสันมีดจะหนามากนะครับนะสันมีดจะหนามากนะ มีดชายธงเล่มนี้นะเป็นด้ามไม้ชายธงนะครับนะ เฉพาะใบอยู่ที่5นิ้วนะครับ เฉพาะใบอยู่ที่5นิ้วนะ รวมด้ามฝักก็อยู่ที่8-9 นิ้วนะครับนะสำหรับมีดเล่มนี้นะ ท่านลองดูนะครับในเรื่องของ คราบไคลนะ นี่นะความเก่าความเป็นธรรมชาตินะก็ที่สำคัญนั้นคือความเป็นจริงนะ เก่าจริงไหมมีความเป็นธรรมชาติจริงไหมนะ ก็อยากให้ท่านมา พินิจพิจารณานะครับนะก็ ลองเข้ามาเยี่ยมชมด้วยสายตาแหลมคมของท่านก่อนนะครับนะ หากท่านชมแล้วนะครับเห็นว่า ถูกใจนะครับหรือว่ามีติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็ ผมเองนั้นไม่อยากให้ท่าน ติดนะครับนะเก็บข้อสงสัยกลับไปบ้านนะครับนะติดตรงไหนก็อยากให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็อยากให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 0863291496 นะครับในทุกคำถามครับ Nakarin มิตรหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับที่ได้ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านก็คือในเรื่องของเก๊แท้นะ นี่นะครับนะก็เนื่องจากว่าเป็นคำถามเป็นคำตอบฟังดูผิวเผินดูเหมือนว่าจะดีนะครับแต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะอันนี้ก็ฝากทุกท่านเอาไว้นะ สันมีดนะครับก็จะมีตะกรุดฝังไว้ทั้งหมด9ดอกนะ นี่นะครับนะพูดถึงมีดหลวงพ่อรุ่งนี้นะครับนะ เล่มนี้เขาเรียกเป็นมีด จัดเต็มนะครับนะจัดเต็มไปด้วย ในเรื่องของแผ่นตะกรุดนะครับนะทั้งหมด9ดอกนะครับนะ นี่ก็ตามที่ได้ ให้ท่านได้รับชมอยู่ในขณะนี้นะ นะครับนะสำหรับคลิปนี้จะใช้เวลานิดหน่อยนะครับนะ อาจจะใช้เวลาไม่เยอะนะ ก็ต้องการที่จะนำเอามีดหมอหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับก็ มาให้ท่านได้รับชมบ้างนะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะ นำเอาเป็นมีด หลวงพ่อเดิมนะครับนะวัดหนองโผของเรานะ ส่วนใหญ่เลยนะครับส่วนใหญ่เลยจริงๆมีดผมมีทุกครูบาอาจารย์นะครับนะ พูดถึงมีดหมอนะมีแทบจะทุกครูบาอาจารย์ในเขตภาคเหนือตอนล่างนะ แต่ที่มีมากที่สุดนะครับนะเรียนทุกท่านเอาไว้ตรงๆว่าจะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะ ต้องเรียกว่าผมเองนี่เป็นสายตรงของหลวงพ่อเดิมนะครับทาง ด้านมีดหมอหากใครกำลังมองหามีดหมอนะครับก็ ถือว่ามาถูกที่ถูกทางนะครับแล้วก็ถูกคนนะ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับนะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์
1 240863291496 นะครับนะโทรเข้ามาได้ทุกวันนะครับนะ add ไลน์เข้ามาได้ทุกวันนะ add ไลน์ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับนะพิมพ์ด้วยคำว่า B นะ BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 นะครับนะ ก็สามารถที่จะเข้ามาติดต่อสอบถามพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะ ความเป็นจริงผมต้องการนะครับให้ท่านโทรเข้ามานะครับนะ เวลาเยี่ยมชมนะครับนะ ผมอยากให้เข้ามาพูดคุยอยากให้เข้ามาสนทนากันนะ เมื่อชมแล้วหากท่านติดตรงไหนนะครับนะมีข้อสงสัยอย่างไรก็ สามารถที่จะยกหูเข้ามานะครับนะ ที่เบอร์ 0863291496 นะครับนะก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะ ก็คือเบอร์ 0863291496 นะครับนะโทรเข้ามาได้ตลอดนะ มีสายตรงนะครับนะ ก็สายเดียวเลยนะก็อย่าลืมโทรเข้ามานะครับนะทีนี้มาดูในส่วนของกันมีดนะครับนะผมก็จะตอกย้ำกันเนื่องจากว่าเป็นจุดที่ สำคัญนะครับนะ กันของมีดนี่ก็คือเน้นทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับนะ เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารสำคัญสำคัญนะครับเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีนะ นะครับก็จะ เขาเรียกว่าจะถูกบรรจุนะครับนะถูกบรรจุเอาไว้ตรงนี้นะ ในเรื่องของ เกศาของท่านนี่จะเป็นแผ่นตะกรุดนะครับนะและก็จะเป็น เขาเรียกว่ามวลสารสำคัญสำคัญนะ ผงต่างๆนะครับก็จะถูกบรรจุเอาไว้ในนี้นะ เมื่อบรรจุเข้าไปก็จะ ปิดด้วยข้างนะครับนะก็จะปิดด้วยข้างในตามที่ ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็ถือว่าแน่นปึ๊กเลยนะครับนะตัวนี้นะ นี่ครับก็ ช่วงสุดท้ายนะครับช่วงสุดท้ายก็ เมื่อเราดูในส่วนของกันนะครับนะก็ ปิดท้ายด้วยการด้ามนะครับดูด้ามนะเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับเป็นไม้เนื้อแข็งที่ มีความแข็งแกร่งนะครับมีความแข็งแรงมากเลยนะ นะครับนะก็ผ่านการใช้งานมาเรียกว่า ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมีเล่มนี้นะ มีเขาเรียกว่ามีความเป็นมาค่อนข้างดีนะครับนะหากใคร มีไว้ในครอบครองนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดามีดเล่มนี้นะ โอ้โหนี่นะครับนะเรียกว่าด้ามนี่เป็นมันเลยนะครับนะ ด้ามเป็นมันนะ นี่นะครับให้ท่านได้ดูให้ท่านได้เห็นนะครับนะ นี่เรามาดูในส่วนของนะครับฝักสักนิดหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้ให้ดูนะ ท่านดูจากภายนอกนะครับนะไปแล้วนะ นี่นะครับเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบนะครับนะ ต่างๆนะ นี่นะก็นะครับนะ
ข้างนอกที่เราเห็นว่าเก่าแต่ข้างในนั้นเก่ายิ่งกว่านี่นะ โดยเฉพาะก็คือหวายรัดนะครับนะเป็น แหมรัดนะครับเป็นหวายนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับนะนี่นะก็ นะครับก็มองมาให้ท่านได้ชมนะครับเอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดอยู่ที่12นะครับกับ59วินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ อย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมหากท่านชมแล้วนะครับเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันก็ถ้าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ หรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อท่านชมแล้วหากท่านติดตรงไหนหรือว่าท่านมีข้อสงสัยอย่างไร ก็อย่าลืมนะครับนะติดตรงไหนก็อยากให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 086 329 1496 นะเบอร์ 086 329 1496 นะครับในทุกๆคำถาม ของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ